สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนเรื่องการใช้ Y นะคะด้วยกันนะคะ Y นี่ก็เป็น pronom นะคะหนึ่งในเรื่องของการแทน pronom นะคะในภาษาฝรั่งเศส อย่างที่ครูเคยพูดไปในวิดีโอก่อนๆนะคะ ก็คือเราจะมีการแทนในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยประมาณ ห้า เรื่องนะคะ ก็จะมีกรรมตรงนะคะ C O D กรรมรอง C O I นะคะ แล้วก็เอ่อ Y นะคะเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ en นะคะ แล้วก็ pronom neutre นะคะ ก็จริงๆ Y เนี่ยมันก็บางครั้งนะคะในบางกรณีที่มันแทนคำนามที่ตาม preposition ทั้งหลายเนี่ยนะคะเอ่อที่ที่เป็น à นะคะ preposition ที่เป็น à แล้วก็เป็นสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยก็ถือเป็น C O I เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้นี่นะคะเรามาเรียนเอ่อในรายละเอียดลงไปเลยนะคะว่า Y เนี่ยแทนเรื่องอะไรได้บ้างนะคะอ่ะอย่างที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าแทนคำนามที่เป็นสถานที่นะคะ สถานที่ในที่นี้เนี่ยมันมันไม่จำเป็นต้องแบบว่าเป็นประเทศนะคะ หรือเป็นเอ่ออะไรล่ะเป็นโรงเรียนเป็นโรงแรมอะไรเนี่ยค่ะ สถานที่นี่อาจจะเป็นเอ่อบนซองจดหมายเอ่อบนโต๊ะกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกอย่างที่มันเป็นสถานที่เนี่ยเราแทนด้วย Y ได้หมดนะคะ เรามาดูตัวอย่างอันแรกนะคะเขาบอกว่า Tu vas en France cette année? Tu vas en France cette année? เธอไปฝรั่งเศสหรือเปล่าปีนี้ เราบอก oui j'y vais นะคะ แทนที่เราพูดว่า oui je vais en France cette année เราก็พูดแทน en France ซึ่งเป็นสถานที่ด้วย Y นะคะระวางไว้หน้า verbe ก็เป็น oui j'y vais ค่ะ oui j'y vais นะคะต่อมา Ta fille sera à l'école dimanche. Ta fille sera à l'école dimanche. อ่ะเขาบอกว่าลูกสาวของเธอเนี่ยจะอยู่โรงเรียนวันอาทิตย์ไหม ถ้าเกิดว่าเขาไปโรงเรียนนะคะ ก็ตอบว่า non เอ่อถ้าเกิดเขาไม่ไปนะคะ บอก non elle n'y sera pas. Non elle n'y sera pas แทนที่เราจะพูดว่า non elle ne sera pas à l'école เราก็พูด non elle n'y sera pas แทน à l'école ด้วย y นะคะ แล้วก็แทนด้วยเอ่อ y แล้วก็วางไว้หน้า verbe นะคะ คือ sera นะคะ verbe être ในตรง futur นะคะ ต่อมา Paul va chez le docteur. Paul va chez le docteur. Paul เขาไปหาหมอหรือเปล่าคะก็ถ้าเกิดเขาไม่ไปนะคะ เราบอก non il n'y va pas แทนที่จะพูดว่า non il ne va pas chez le docteur เราแทน chez le docteur ด้วย y แล้ววางไว้หน้า verbe นะคะ ก็เป็น non il n'y va pas นะคะ ต่อมา Jacques retourne à l'hôtel. Jacques retourne à l'hôtel. ถ้าเกิดว่าชาร์กเขากลับไปที่โรงแรมนะคะ เขาถามว่าชาร์กกลับไปที่โรงแรมหรือเปล่า ถ้าเกิดเราบอกว่าใช่เขากลับไปที่นั่น แล้วก็แทนด้วย oui il y retourne.
Oui, il y retourne ก็คือ Y แทนด้วย à l'hôtel นะคะ แล้วก็มาวางไว้หน้า verbe นะคะ Oui, il y retourne แล้วก็นักเรียนอย่าลืมนะคะ เราทำเสียง il นะคะ เชื่อมกับ Y นะคะ ลงท้ายด้วยตัว n ก็เป็น il y นะคะ retourne เพราะว่า Y นี่ถือเป็นสระนะคะ ในภาษาฝรั่งเศสด้วยนะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูนะคะ verbe เอ่อที่ใช้คู่กับ preposition à กันนะคะ แล้วคำนามที่อยู่หลัง preposition à เนี่ยเราสามารถแทนได้ด้วย Y ได้นะคะ แต่มีข้อแม้ต้องข้อแม้ว่าต้องเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตก็จะกลายเป็นเอ่อ C O I นะคะ lui กับ leur ไปนะคะอ่ะทีนี้เรามาดู verbe แรกนะคะ verbe s'intéresser à นะคะ s'intéresser à แปลว่าสนใจในเรื่องนะคะ เป็น verbe pronominal นะคะ ต่อมา tenir à tenir à แปลว่าให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ต่อมา verbe réfléchir à นะคะ réfléchir à แปลว่าพิจารณาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ต่อมา verbe s'habituer à นะคะ s'habituer à ก็เคยชินกับเรื่องอะไรสักอย่างนะคะ croire à นะคะ croire à แปลว่าเชื่อในเรื่องอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็ตามมาด้วย verbe penser à นะคะแปลว่าคิดถึงเรื่องนะคะ penser à นะคิดถึงเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเอ่อ verbe พวกนี้มันก็ยังมีอีกนะคะที่ตามด้วย preposition à แล้วก็ตามมาด้วย verbe เอ่อเอ่อตามมาด้วยคำนามที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาคร่าวๆนะคะ นอกจาก verbe แล้วก็ยังมีพวกสำนวนต่างๆนะคะ ที่ตามด้วย preposition à นะคะ อย่างเช่น faire attention à แปลว่าระวังเรื่องอะไรสักอย่างนะคะ faire attention à นะคะ เพราะฉะนั้นคำนามที่ตามมาด้วย preposition à ที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะคะ เราสามารถแทนด้วย y นะคะ แล้วก็เอ่อนำมาวางไว้หน้า verbe ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะว่าเอ่อบรรดา verbe พวกนี้ที่เราแทนเอ่อคำนามที่ที่อยู่หลัง preposition à เราแทนด้วย y นะคะ ตัวอย่างประโยคมีอะไรบ้างค่ะค่ะทีนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะสำหรับ verbe ที่ตามมาด้วย preposition à แล้วก็ตามมาด้วยคำนามที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วเราก็แทนคำนามอันนั้นด้วย y มาวางไว้หน้า verbe นะคะอ่ะดูตัวอย่างประโยคแรกนะคะ อย่างเช่น verbe penser à นะคะ verbe เอ่อ penser à แปลว่าคิดถึงนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า pensez-vous à l'anniversaire de votre père pensez-vous à l'anniversaire de votre père เพราะฉะนั้นคิดถึงอะไรคะเขาถามว่าคุณคิดถึงวันเกิดของพ่อของคุณหรือเปล่าคะเพราะฉะนั้นวันเกิดพ่อของคุณเนี่ยเป็นคำนามที่นับไม่เอ่อที่เป็นไม่ใช่สิ่งมีชีวิตถูกไหมคะ เราสามารถแทนด้วย y แล้วก็มาวางไว้หน้า verbe นะคะ verbe ในที่นี้คือ verbe penser นะคะ พอเราตอบว่าผันผันตามประธานถูกไหมคะ Oui nous y pensons Oui nous y pensons นะคะ เป็นประธาน nous ก็ทำไมคะผันเป็น pensons เอา y ไว้หน้า verbe นะคะก็ถามเอ่อคุณคิดถึงวันเกิดพ่อของคุณหรือเปล่า อันนี้ อันนี้น่าเป็นพวกคุณมากกว่านะคะว่าเราตอบที่ nous ถูกไหมคะพวกคุณเนี่ย คิดถึงวันเกิดถึงพ่อเอ่อวันเกิดพ่อของคุณบ้างหรือเปล่า เราก็บอกใช่พวกเราคิดถึงนะคะอ่าต่อมาข้อสองนะคะ อันนี้ไม่ใช่คำถามนะคะเอ่อเป็นประโยคทั่วไปนะคะเอ่ออันนี้เราจะเน้นเรื่อง verbe s'habituer à นะคะแปลว่าคุ้นเคยนะคะเขาบอกว่า Vous devez vous habituer à votre nouvelle école. Vous devez vous habituer à votre nouvelle école นะคะคุณต้องเคยทำความเคยชินกับโรงเรียนใหม่ของคุณนะคะ อันนี้ถ้าเราแทนโรงเรียนใหม่ของคุณนะคะ แล้วก็เป็นอะไรคะ เอามาวางไว้หน้า verbe เอ่ออันนี้เป็น verbe pronominal นะคะ s'habituer ถูกไหมคะ ด้วยความที่เป็นประธาน vous ตรงนี้จาก se ก็ต้องกลายเป็น vous นะคะ พอเราแทนด้วย y นี่เรามาวางไว้หน้า verbe คือตัว verbe คือ habituer นะคะ ก็จะเป็น vous devez vous y habituer vous devez vous y habituer ค่ะอ่าเพราะฉะนั้น y วางไว้หน้า habituer นะคะ ก็อันนี้แปลว่าคุณต้องทำความเคยชินกับโรงเรียนใหม่ของคุณนะคะ ต่อมาข้อสามก็ไม่ใช่คำถามเหมือนกันนะคะ ประโยคทั่วไปเขาบอกว่าเอ่อ nous ne devons pas croire à tout ce qu'il dit. Nous ne devons pas croire à tout ce qu'il dit นะพวกเราเนี่ยต้องไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดนะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เออมันมี verbe สองตัวนะคะจริงๆข้อสองก็มี verbe สองตัวถูกไหมคะระหว่าง y ไม่หน้า verbe ตัวที่สองอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ มี verbe devoir ผันกับประธาน nous ทีหนึ่งแล้วก็ verbe croire ทีหนึ่งนะคะแล้วก็ทำไมคะ อันเนี้ย tout ce qu'il dit นะคะแทนด้วย y มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตถูกไหมคะเราก็แทนด้วย y แล้วมาวางไว้หน้า verbe ตัวที่สองคือ croire นะคะก็เป็น nous ne devons pas y croire nous ne devons pas y croire นะอ่ะต่อมาข้อสี่นะคะ Je ne me suis jamais intéressé à la politique. Je ne me suis jamais intéressé à la politique ก็คือฉันเนี่ยนะไม่เคยสนใจนะคะการเมืองเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็น verbe เอ่อ pronominal นะคะเอ่อเพราะฉะนั้นเวลาเราผันเอ่อในตอน passé composé อันนี้นะคะเป็นตอน passé composé เราก็วางไว้หน้า verbe avoir หรือ verbe être ถูกไหมคะ อันนี้ด้วยความที่เป็น verbe pronominal เขาใช้กับ verbe être เราก็ต้องเอา y มาวางไว้หน้า verbe être นะคะ ก็จะเป็น je ne m'y suis jamais intéressé je ne m'y suis jamais intéressé นะคะอ่ะต่อมาข้อห้านะคะ Je réfléchirai bien à ta pré- euh, proposition.
Je réfléchirai bien à ta proposition ก็คือฉันจะพิจารณาข้อเสนอของเธอนะคะ เพราะฉะนั้น ta proposition ข้อเสนอ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตหลัง r แทนด้วย y นะคะ ก็มาวางไว้หน้า verbe ก็เป็น j'y réfléchirai j'y réfléchirai ด้วยความที่ y นี่เขาถือเป็นสระนะคะ je มาเจอกับ y เราต้องลดรูปนะคะ ก็เป็น j'y réfléchirai อันนี้อยู่ในตอง futur นะคะ โอเค นักเรียนทำความเข้าใจนะคะ กับประโยคพวกนี้นะคะ ให้ดีๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ต่อมานะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนมาดูการวางตำแหน่งของ y ก่อนนะคะอ่ะเรามาดูอันแรกนะคะ เขาบอกว่าให้วางตำแหน่งเดียวกับกรรมตรงกับกรรมรองนะคะ เพราะฉะนั้นกรรมตรงกรรมรอง y en เนี่ยก็คืออะไรคะ วางตำแหน่งเดียวกัน เพียงแต่เราเนี่ยจะต้องมานั่งพิจารณากรรมตรงกรรมรองก่อนนะคะ แล้วค่อยมาคิดถึงเรื่อง y แล้วค่อยมาคิดถึงเรื่อง en นะคะอ่ะเวลาในกรณีที่มันเอ่อมี pronom ทั้งสี่เรื่องเนี่ย ปกตินี่มันจะไม่มาอยู่พร้อมกันทีเดียวสี่เรื่องในประโยคเดียวถูกไหมคะ อย่าง y กับ en นี่มันไม่มีทางมาอยู่ด้วยกันนะคะ นอกจากมันมีคำว่า il y a นะคะ กับ en เนี่ยสำนวน il y a กับ en เนี่ยมันเราเราถึงจะเห็น y กับ en อยู่ด้วยกัน ถ้าไม่งั้นมันไม่มีทางอยู่ด้วยกันนะคะ แต่มันมีความเป็นไปได้ที่อะไรคะกรรมตรงกรรมรองหรือ y เนี่ยเอ่ออย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมานั่งพิจารณาปกติ y กับ en เนี่ยนะคะ เราจะให้ความสำคัญกับมันเป็นเรื่องสุดท้ายเลยนะคะ y ก็ยังสำคัญกว่า en นะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อเราก็ทำไมคะ พิจารณาการวางกรรมตรงกรรมรอง y en เนี่ยนะคะ ด้วยการพิจารณากรรมตรงกรรมรองก่อนนะคะเอ่อซึ่งเดี๋ยวครูจะทำคลิปวิดีโอเรื่องการเอ่อการที่มี pronom สองเรื่องอยู่ในประโยคเดียวกันนี่ยังไงนะคะ แต่โดยปกติเนี่ยเอ่อตำแหน่งในการวาง pronom พวกนี้นะคะกรรมตรงกรรมรอง y en ก็วางที่เดียวกันนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นในกรณีที่เรื่องแรกนะคะ ถ้ามี verbe ตัวเดียว ก็วางไว้หน้า verbe นั้นนะคะถ้ามี verbe สองตัวนะคะ ตัวแรกมันจะผันตัวที่สองมันจะไม่ผันถูกไหมคะเราก็วางไว้หน้า verbe ตัวที่สองนะคะ บางกรณีอาจจะมี verbe สามตัวก็ได้นะคะ อย่างเช่นเอ่อ je vais aller chercher อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมี futur proche ก็คือ verbe aller ไม่ผัน เออ aller ผัน แล้วก็ตามมาด้วย verbe ตัวที่สองไม่ผัน แล้วตัวที่สามไม่ผัน อ่า เพราะฉะนั้นเราต้องมานั่งพิจารณาว่ากรรมมันเป็นของ verbe ตัวไหนนะคะ เอ่อ ถ้ามันเป็นของ verbe ตัวที่สองเราวางไว้หน้า verbe ตัวที่สอง ถ้ามันเป็นของ verbe ตัวที่สามเราก็วางไว้หน้า verbe ตัวที่สามนะคะ แต่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันมี verbe สามตัวเนี่ยนะคะ ซึ่งมันมียากมากนะคะ ในประโยคประโยคนึงเนี่ย ถ้ามันมี verbe สามตัวส่วนใหญ่ก็จะวางไว้ verbe ตัวที่สาม ถ้ามี verbe สองตัวก็จะวางไว้หน้า verbe ตัวที่สอง เพราะมันเป็นกรรมของ verbe ตัวที่สองนะคะ โอเค อ่ะ ต่อมา ในตอน passé composé นะคะ ให้วางไว้หน้า verbe avoir หรือ verbe être แล้วก็โชคดีอย่างเรื่อง y เนี่ย เราไม่ต้องคิดเรื่อง accord นะคะ คือจริงๆการคิดเรื่อง accord นี่มันมีอยู่เรื่องเดียวก็คือกรรมตรงนะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นไอเดียเกี่ยวกับกรรมตรงเนี่ย เราต้องมาคิดเรื่อง accord accord นะคะ แต่ว่ากรรมรอง y en อะไรเนี่ย มันไม่ใช่กรรมตรงนะคะ เขาถือว่ามันไม่ใช่เรื่อง C O D นะคะทั้งจริงบางครั้งเนี่ย เอ่อคำนามที่อยู่ในเรื่อง en เนี่ยนะคะบางที มันอาจจะเป็นกรรมตรงนะคะ แต่ว่า เออเราไม่ต้องไปคิดเรื่อง accord เอาเป็นว่าคิดเรื่อง accord ก็แต่เมื่อก็แต่เมื่อมันเป็น C O D เท่านั้นนะคะ ก็คือกรรมตรงแบบแบบ C O D จริงๆนะคะ ไม่ใช่เรื่อง เอ่อกรรมตรงที่ที่เป็น en อะไรเงี้ยไม่ไม่อันนั้นไม่ต้องไปคิดเหมือนกันนะคะอ่ะต่อมานะคะ ทีนี้ประโยคคำสั่งบอกเล่าทำไมคะ ให้วางไว้หลัง verbe นะคะ ทีนี้เนี่ยพอวางไว้หลัง verbe ปุ๊บเนี่ยด้วยความที่ประโยคคำสั่งเนี่ย เอ่อเวลาที่มันเป็นของประธานเอ่อ tu นะคะ ประธาน tu ของ verbe กลุ่มที่หนึ่งเนี่ย ตามกฎในภาษาฝรั่งเศสเราต้องตัด s ออกถูกไหมคะ แต่เมื่อใดก็ตามที่เรามี y แล้วมาวางไว้หลัง verbe ในในกรณีประโยคคำสั่งบอกเล่า ให้นักเรียนทำไมคะ คิดถึงเรื่องการกลับมาเติม s เหตุผลเพราะอะไรก็เพื่อเชื่อมกับเสียง y นี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ อืมก็เวลาเป็นประโยคคำสั่งบอกเล่าเอา y วางไว้หลัง verbe ของประธาน tu นะคะ เราต้องคิดเรื่องการเติมกลับมาเติม s ให้เขานะคะ เพื่อออกเสียง y ได้นะคะ อย่างเช่น verbe aller เนี่ยนะคะ เราพูด va แล้วก็ y เนี่ย เราก็ต้องตอนแรกถ้าเป็นคำสั่งเนี่ยสมมติเราบอกว่า va à l'école เราไม่มี s ถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราแทน à l'école ด้วย y แล้วก็มาวางไว้หลัง verbe va เนี่ย เราต้องกลับไปเติม s ให้เขานะคะ เป็น vas-y นะคะ อ่ะ ต่อมา ถ้าเป็นประโยคคำสั่งปฏิเสธ ก็นักเรียนก็พิจารณาการวางตำแหน่งเนี่ย เช่นเดียวกับประโยคบอกเล่านะคะ ก็คือ เอ่อ ถ้าสมมุติว่าประโยคบอกเล่าเขาวางยังไงนะคะ ประโยคคำสั่งปฏิเสธก็วางแบบนั้นนะคะ โอเค ต่อมา ค่ะทีนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัดบ้างนะคะ เดี๋ยวครูจะเนี่ยนะคะ ให้แบบฝึกหัดไปเนี่ยนะคะ ประมาณห้าข้อเนี่ยนะคะ นักเรียนก็ลองทำดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเฉลยด้วยกันนะคะ แล้วครูจะอธิบายเฉลยอีกทีนึง ค่ะทีนี้มาดูเฉลยกันนะคะ อ่ะอย่างข้อแรกนี้นะคะ เขาบอกว่า ces élèves ne font pas du tout attention à leurs leçons. Ces élèves ne font pas du tout attention à leurs leçons. เขาบอกนักเรียนพวกเนี้ย ไม่มีความตั้งใจในการเอ่อบทในบทเรียนของพวกเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้น à leurs leçons เป็นสิ่งไม่มีชีวิตหลัง à ถูกไหมคะ เราแทนด้วย y นะคะ มาไว้หน้า verbe faire นะคะ ก็เป็น ces élèves n'y font pas du tout attention Ces élèves n'y font pas du tout attention อ่ะต่อมานะคะ Dînerons-nous dans ce restaurant? Dînerons-nous dans ce restaurant? ก็ถามว่าพวกเราจะไปกินข้าวในร้านอาหารแห่งนี้หรือเปล่า เราก็ตอบ Oui, nous y dînerons. Oui, nous y dînerons ก็คืออะไรคะ dans ce restaurant นี่แทนด้วย y เป็นสถานที่นะคะ เราก็ตอบเราก็วางไว้หน้า verbe ซึ่งเป็น futur นะคะ ใช่ พวกเราจะไปกินที่นั่นนะคะ ต่อมา Pensez à vos études. Pensez à vos études อันนี้เป็นคำสั่งบอกเล่านะคะ อย่างที่ครูบอกก็คืออะไรคะ เอา y วางไว้หลัง verbe นะคะ ก็เป็น pensez-y. Pensez-y นะคะ อันนี้เอ่อเขาบอกว่าให้คิดถึงการเรียนของคุณ การศึกษาของคุณนะคะ ก็เป็นเอ่อเอามาวางไว้หลัง verbe นะคะ pensez แล้วก็เอ่ออย่าลืมขีดนะคะ ตรงกลางแล้วก็ y นะคะ ต่อมาคำสั่งปฏิเสธบ้าง Ne stationnez ne stationnez pas au milieu de la rue. Ne stationnez pas au milieu de la rue. อย่ามาจอดกลางถนนแบบนี้นะคะ อันนี้ au milieu de la rue แทนด้วย y นะคะ เป็นสถานที่ก็มาไว้หน้า verbe นะคะ ในกรณีที่เป็นคำสั่งปฏิเสธ เหมือนประโยคบอกเล่าเลยนะคะ N'y stationnez pas. N'y stationnez pas. ต่อมา Est-elle allée en France l'année dernière? Est-elle allée en France l'année dernière? หล่อนไปที่ฝรั่งเศสปีที่แล้วหรือเปล่า ถ้าหล่อนไม่ได้ไปก็ทำไมคะ Non, elle n'y est pas allée. Non, elle n'y est pas allée ค่ะ ก็เอ่อ y แทน en France ถูกไหมคะ แล้วก็มาไว้หน้า verbe être ในตอน passé composé ค่ะ ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะเอ่อเรื่อง y นี้นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย การที่เราจะคล่องนะคะ เราต้องเจอรูปแบบประโยคเยอะมากนะคะ แล้วก็ต้องทำแบบฝึกหัดเยอะมากนะคะ แค่ไม่กี่ข้อเนี่ยเออก็ไม่สามารถทำให้เรานะคะ คล่องนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากทำแบบฝึกหัดอีกนะคะ ก็เขียนมาหาครูหลังไมค์ได้นะคะ แล้วก็เออครูจะเอาแบบฝึกหัดให้ หรือถ้าเกิดนักเรียนไม่อยากเขียนมาหาครูก็หาใน Google เนี่ยแหละค่ะแบบฝึกหัดพิมพ์คำว่า y exercice เข้าไปนะคะ ก็มีให้ทำมีเฉลยพร้อมด้วยนะคะ ก็ต้องเออหมั่นฝึกฝนแล้วก็ทำนะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็เป็นประโยชน์กับนักเรียนในการเอาไปช่วยพูดนะคะ หรือว่าช่วยเขียนนะคะ ในการสอบ หรือว่าใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่าทำเอ่อ แพทเอ่อเขาเรียกอะไรคะ A-level ของการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ โอเค ก็ครูขอจบการบรรยายเรื่อง y ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนเอ่อขยันหมั่นเพียรแล้วก็ทำแบบฝึกหัดแล้วก็ทำได้นะคะ Bonne chance ค่ะ